คนพาลเนี่ยเห็นชาตินี้เป็นปกติ แล้วบัณฑิตเห็นอย่างไรฮะ
บัณฑิตก็ต้องคำนึงถึงชาติต่อไปหรือโลกหน้าด้วย ไม่ใช่แต่เฉพาะชาตินี้ เช่น โลภะมูลจิตที่ติดในลาภ ในสรรเสริญ ในยศ ในสักการะ ถ้าเป็นบัณฑิตก็จะคิดถึงว่าถ้าไม่รีบละเสียตั้งแต่ในชาตินี้ ชาติต่อไปเนี่ยจะละยากสักแค่ไหน แต่ถ้าเป็นคนพาลนะคะ ลาภเท่าไหร่ไม่พอ ต้องทำทุจริตกรรม เพื่อที่จะให้ได้ลาภอย่างนั้นอย่างนั้น หรือว่าสรรเสริญก็ติดต้องการที่จะได้รับการสรรเสริญมากๆ แต่การที่จะเป็นบุคคลนี้ชั่วระยะที่สั้นมากเหลือเกิน เป็นบุคคลนี้ไม่เท่าไหร่ ก็จะต้องจากคำสรรเสริญไป แล้วก็ไม่มีวันที่จะได้รับคำสรรเสริญอย่างนั้นอีก เพราะว่าเป็นบุคคลอื่นเสียแล้ว แต่ว่าสำหรับบุคคลที่เป็นบัณฑิตนะคะ ก็ย่อมเห็นว่าอกุศลแต่ละขณะที่เกิดขึ้นจะสะสมสืบต่อไปถึงชาติต่อๆไปด้วย